มาเราติดเล่นติดเล่น จริงจริง
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมี
ติดเล่นล้มแหละ
เนี่ยเอ้ยลุงหนวด
สไตล์
I will ensure the Yagami name lives on.
เชี่ยเอ้ยโดดไม่ถึงอีกแล้ว โดดเร็วเกิน
ไปตรงนั้น
คนล้มมวยอ่ะ
ไม่ได้ลง
แค่นี้เปิดไม่ได้
กลัวมันถึงช้าก็เลยรีบโดด
เปิดไม่ได้แล้ว
ถึงพี่พอดีอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
มีตัวโลไก่ไก่ล็อกล็อก
มีตัวไม่มีหัวเหรอพี่
มีตัว
นะ ว่าแล้วเชียว
กูว่าแล้วกูเจอเล่นแล้ว ไอ้ไข่
สองคนเล่นดิเล่นดิ
เอ้ย เอ้ยอย่าติดเล่นพี่อย่าติดเล่นเอาจริงหน่อยเอาจริงหน่อย
อะไรไม่เล่นเลย
เอาจริงหน่อย
เกือบตาย
เอาปืนอยู่ข้างในพี่รอแป๊บ อะไรวะไม่เจอM60เลย
เวลาแล้วติดเล่นอ่ะ ไม่เอาไม่เอาแบบนั้นไม่ดี
Skill
ไม่เอา
บอกตัวเอง
cooldown อยู่
ไม่เอาไม่เอาโบไม่ชอบ
อ้าว
อย่า อย่า อย่าเจ็บ
เฮ้ยตะกี้ชิปไปไหนวะ
เอฟตีอะไรวะ คูคูอ่ะคูคูอยู่นี่
ของอยู่นี่
เฮ้ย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 ผมจองชิปข้างบนพี่ผมจองชิปแล้วผมจองชิปแล้ว
เนี่ย จองด้วยมีจองด้วย
ใช่พี่มันต้องจองให้
หยิบจัง โอ้ย
ก็สามก็สามก็สามเอาเลยเอาเลยนี่ก็สามหนึ่งอ่ะ
โอ้ยอ่ะเฮ้ยแล้วอีกแล้วอีกแล้ว ใช่
แม็กลั่นเอาป่ะแม็กลั่นอ่ะแม็กลั่นอ่ะพันยาดิ ยาไม่พันอ่ะ
ไม่ทันหรอก
ยาก่อนดีครับ
ไม่
ไม่มียา
ใช่ไหมฉัน
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยพันยา
ไม่ดูไม่ดูเนาะไม่ดูเนาะ
อ่ะได้
ตองควงมีใครเล่นป่ะพี่
ลองควงเหรอ
ไม่
เล่นไปก่อนรอเล่นท้ายเกม
เพื่อ มอง
มีตัวพี่มีตัวมีตัวมีตัว
อยู่ไหน
หัว
อีทิศอีทิศอีทิศอีเป็นผีอยู่
ทิศอีเหรอ โอเคโอเค
กำลังลอยมา ตอนนี้แล้วผมเข้าพี่เบิร์ดกับระเบิด
ไหนผีไม่เห็นมีเลย
นั่นน่ะพี่โดนยิงอยู่ ไอ้ลุงหนวดโดนยิงอยู่ ช่วยลุงหนวดก่อน
อีไหน
มันวิ่งมาพี่
Double kill.
มันน่าจะตาย
เขามา ไม่มอง
เขาวิ่งอ้อมมา
มันไม่กล้ามาแบบ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงไหนพี่ตรงไหนขอทิศด้วย
105 105 105เอาดิ เอาจริงเอาจริง
เออเอาจริงชุบได้ชุบได้ไอ้ว่าบัก แม่
กูว่าแล้วเอา
มีตัวพี่
ขอบคุณนะ
ไอ้บอยยังบักอีกแล้วเหรอ
ขอของหน่อย
ใจพี่ยิงคนแล้วผมตายเอง
ได้
โอ้แม่งเอ้ยหลังเข้า
ไอ้ว่าบักวะพี่ไอ้ว่าบักวะ
ดีดยางขึ้นมาว่ะ
โอ้ยพี่กูโดนยิง
ชุบกันดิไปชุบกันดิ อย่าเยอะๆน่ะ
แล้วกูเสียไม่ได้แล้วกูเสียไม่ได้
Triple kill.
เอาแล้วกูเสียไม่ได้แล้วกูเอาสุด
Quadra kill.
ไหนวะมันอยู่ไหนอีกวะตัวนึงอะ
ชุบได้ชุบได้
อิ่มแล้วอิ่มแล้วเดี๋ยวค่อยชุบพี่เราแป๊บ
โอ้โห จะจำไว้เลยคำเนี้ย จะเล่นสัก 5 นาทีอ่ะค่อยชุบ
ไม่พี่มัน ไม่ ไม่มันคือ step พี่ถ้าแบบมีตัวแล้วตรงตู้แล้วผมจะชุบแล้วผมโดนยิงทำไง
มันไม่มี
อยู่วิ่งไปต่อยอ่ะมันวิ่งไปไล่ต่อยมา
แต่ว่า
เป็นไงทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
เฮ้ยมีตัวโดนยิงมีคนโดนยิงมีคนโดนยิงหนีด่วนหนีด่วนไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ยเหี้ย ไง
ตรงไหนเฮ้ยโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิง มีตัวมีตัวมีตัวกูโดนยิงพี่ช่วยผมหน่อยพี่
ไม่ช่วยหรอก มันว้ากลับไปแล้ว
ว้าวกลับไปอะไรอะพี่มันยิงผมนี่อยู่ไหนต่อยต่อยต่อยเนี่ยพี่มันยิงผม
แล้วมันยิงอยู่ไหนแล้วบอกดิ
นี่พี่ไอ้วอลหน้าผมเลยนี่160นะพี่
ทำไมมันไม่ล็อกเป้าให้อะ
อะไร โอ้ยพี่กูนักแข่งนอกลีก เฮ้ยสามนัดไม่ตายไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่คน
แต่มันเป็นอะไรอ่ะบางทีเหรอ
ดูดิพี่ผม370มันไม่ตายคิดดู
ยิงไม่โดนหรือเปล่า
โอ้น่าเบื่อว่ะเกมแม่งมีปัญหาตลอดเลย
ไม่รู้ใช่ไหม
ยิงคนก็ไม่เคยจะตายหรอกมันกูยิงปังปังปังมันยิงโป่งโป่งสรุปกูตาย เกมดีเหมือนกัน
พี่ฟ้าวิ่งไปชุบก่อน
ฮัลโหลพี่ชุบก่อนพี่
Dominating.
ไม่ชุบหรอกเราจะไม่ชุบเอง
แล้วแต่ผมจะจำคำนี้ไว้แหละแล้วแต่พี่อ่ะ
ชุบเองนะ
โอ้
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยกลับไปกลับไป เราไปเก็บของดีกว่าพี่เก็บเดิม
เออมีตัว
มีหัวป่ะพี่
มีไส้ด้วยนะ
เอ้ยต้องผมมีตัว
มีหัวเปล่า
ไม่มีพี่ อะไรวะมันเก็บซองสามกูไปเดี๋ยวกูเจอเดี๋ยวกูจะไล่ยิงมันละไม่ไหวละ ปืนก็ไม่มีอยู่ว่าจะเก็บของผมอีก พี่จอหน่อยพี่จอหน่อย เอ้ย
เอ็นระวัง
ผมตาย ผมจะตายอีกแล้วพี่ผมหนีก่อนนะผมไม่ไหว เอออันแน่ชอบเล่นเครื่องเหรอ เออเอ้าเอ้าเครื่องดีดบักอีกอู้อะไรวะ อู้น่าเบื่อว่ะเครื่องดีดบักอะไรตอนพี่หนีวะ พี่แอบไว้ก่อน ลากิจเงามืดเขียนชื่อคืนนี้ วอซาน
เรียนเปล่า เรียนเปล่า เรียนไหม
เอ้ยตอนนี้เพื่อนแบกจัดเลยพี่
เรียน
เออโป้ง เปิบเอ้ยนี่ไงสไนสไนของจริงจัด ตั้งเหมือนอะไรวะพี่ อืมอืม
Unstoppable!
มีตัวอีกนะพี่ ใจเย็นพี่อุ้ยเอา
ไอ้บัวกูกดไม่ลงโอ้
ใจเย็นพี่เราเป็นนักแข่ง ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นอันนี้
เจอไอ้เฟรมเล่นแล้วเล่นไม่ออกเลยอ่ะ
อ้าวเจ๊ผิดอะไรไม่เกี่ยวกับผมละ มั่วเลยอันนี้มั่วเลยอันนี้มั่วละ
พูดแต่ก็จริงนั่นแหละ
ขออนุญาตแอบก่อนนะกลัวคน เอาแล้วจังหวะนี้พี่ผมเดินเปิด
โอ้
ไปตายอีกแล้ว
โอ้โห
ขอของหน่อย
ตายอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ว้ายเปิดมันไม่ตายกูตายเอง
อ่าได้เอ็กซ์ได้ ได้เราเจอกัน
ไม่ ผมแอคใส่คนนู้นลูกอะไรของพี่เนี่ย มันมีคน
ได้เดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวเราเจอกัน
ผมปะ ผมป้าทงใส่คนนู้นลูกพี่ มั่ว
เดี๋ยวเราเจอกัน ได้นะเฟรมได้
นี่ นี่ไงโดนปาดเหงื่อไปดิไอ้หนุ่ม
ได้นะเดี๋ยวเราเจอกัน
อะไรวะ
สิบ
ปากธงปากธงใส่ศพก็ผิดอีกพี่ดูดิ เอาพี่ชุบผมได้พี่ โอ้ อะไรวะแม่งปักธงปลอมมาว่าไม่ยิงกูตายเลย ยังไม่ทันอะไรเลย มาแล้วพี่ สวยพี่สวยอีกนิดเดียวพี่ เพื่อนนี่รู้มือเดี๋ยวเราจะลงไปช่วยพี่เรานะ เฮ้ยพี่มีตัวลงบนหลังคาว่ะเอาไงดีวะ
ไปดูกัน
เอ้ยเอ้ย มันเห็นผมแล้วมันเห็นผมแล้วผมเปิดมันไม่ได้มันเห็นผมแล้ว เฮ้ยมาดิ มาดิ โอ้ยจะมาเล่นกับไอ้เฟรมแล้วมันคนละเวกกันน้อง มีสองกับสามแอบก่อนเอ้ยมีปืนโหดแอบก่อน
รั่วจังหวะนี้รั่วเลย รั่วแล้วเนี่ย
คือจะรู้ว่า
Rampage.
พี่ตอนนี้ที่หนึ่งเลยไหมผมมีสองกับสามละนะจังหวะเนี้ย
โอ้แม่งหวั่นเลยพูดคำนี้ออกมา
ไอพี่มีตัวโดนใหม่มีตัวโดนใหม่พี่บ้านสองชั้นอะ เจ็บเจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักโดนไป20อืม ตรงไหนวะ
เจ็บนะโดน20กูท้อเลย
วางประตูวาร์ปแล้ว
เอาอีกแล้วคนนี้เขาก็ท้ออย่างเดียวเลยนะครับ
ของครับคุณ
ระวังนะมันดักบันไดนะ
มาผมระเบิดสูตรจากนักแข่ง
ไม่ตัวโดนไม่ได้
เฮ้ยพี่โดน150โดน150เจ็บหนักเลยเจ็บหนักเลย
อยู่ไหนโดด
ข้างบนข้างบนโดน150โคตรเจ็บแบบบอกให้นั้นแหละเอามีดไล่ฟันก็ตายพี่
แต่
วิ่งขึ้นบนยิงไม่ได้ก็ได้
คนอ่ะ
เฮ้ยมันกระโดดตายมันกระโดดตายพี่มันกระโดดตายแล้ว
สวย
ตอง ตองสามยิง12นัดไม่ตายวะ นี่ไงคิวก็ไม่ได้จบจัด โอ้ย ของหาย ตรงไหนพี่ตรงไหนตรงไหน
บ้านมีด้วย
เอามันเลยไหมเอามันเลยไหม
ขอของหน่อย
มีจอ
มาตู้คอนแล้ว
เอ้ยผมโดนยิงผมโดนยิงช่วยผมด้วย เอ้าผมตายพี่ช่วยผมได้
โอ้โหเองดันไปอย่างนั้นนะใครจะช่วยได้มีสองตัว
พี่เอ้ยโดนลุม
ดันแล้ว
เมื่อกี้โดนลุม3-1พี่ อืม อันนี้เพื่อนแบกจัด มาแล้วพี่เอ้ยไม่ใช่เพื่อนไหม สุดยอดพี่ เมื่อไหร่วะแล้วแค่รู้ ใครรู้ทักมาไม่หยุดเลยเว้ย
ตีมันเราไป
ใช่ตีมัน
สามสามอ่ะ
สามสามผมรู้แล้วผลแพ้ชนะทีมไหน เดินเข้าไปเลยพี่
โดน 180
โดน 180พี่ พี่เข้าเลยพี่ พี่คนนั้นน่ะ ข้างบนพี่ข้างบนหัวข้างบนหัว
อยู่นี่อยู่นี่
ไหนพี่มาแล้ว
ไหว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 
มาแล้ว
ไป
ไว้ไว้เอาไว้เอาไว้
รับตัว
เออ
Spree.
เออต้องอย่างนี้ แบกจัดหลังหักเลย
Good.
ระยะสองละ
The Yagami's name will live onward.